กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็กลับมาพบเจอกับผมยุคนชนข่าว EasyYukhon รอบพิเศษนะครับ ก็จะเป็นรอบค่ำสักนิดหนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะมาอัปเดตสถานการณ์ข่าวล่าสุด เพราะวันนี้มันเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้นนะครับ ที่ บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ ของคนไทยที่อยู่หรือว่าคนเขมรที่อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ มันก็เป็นพื้นที่ของไทยทั้งหมด ข้อเท็จจริงก็คือเขมรอพยพเข้ามาตอนสงครามเขมรแดง เป็นผู้ลี้ภัย แต่พอเข้ามาแล้วเสือกินบนเรือนขี้บนหลังคา ไม่รู้สำนึก พูดออกมาเต็มปากเต็มคำนะครับว่าอยู่มา 20-30 ปีแล้ว จะให้ย้ายหนีออกไปได้ยังไง ถ้าจะย้ายเนี่ยต้องเอาอะไรมาแลก นี่แหละครับคือสันดานของเขมรนะครับ เป็นผู้ลี้ภัยแล้วก็ยึด พื้นที่ของประเทศไทย เราก็ใจดีปล่อยปละละเลยกันมาหลายสิบปีนะฮะ อันนี้คือข้อเท็จจริง ล่าสุดจากการรบเมื่อสิ้นสุดเสียงปืนวันที่ 28 กรกฎาคม เราก็เข้าไปทำการวางแนวรั้วลวดหนามเนี่ย มากขึ้นนะครับ เป็นในส่วนของกองทัพภาคที่ 1 แล้วก็ไล่ทหารเขมรไปเนี่ย มีการให้สัมภาษณ์ของสื่อเขมรที่โดนปลดนะฮะชัดเจนนะครับว่า ทหารเขมรมันวิ่งหนีหางจุกตูดเลยนะ แล้วก็คนเขมรเนี่ยก็ต้องร่นถอยออกไปนะครับ จนกระทั่ง ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาคนเขมรเนี่ยนะครับ มันก็พยายามยั่วยุนะตามแนวรั้วลวดหนาม ปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าปีนขึ้นไปบนต้นไม้ปีนขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็แหกปากยั่วยุทหารไทยอยู่ตลอดเวลา และวันนี้ก็มาถึงนะครับ เมื่อมีการปลุกระดมกันขึ้น เพื่อดำเนินการรื้อรั้วลวดหนามของประเทศไทยนะ จนทหารไทยเนี่ยต้องร่นถอยกันออกมานะครับ แต่ข้อเท็จจริงตามที่กองทัพภาคที่ 1แถลงข่าวนะครับ มันไม่ใช่รั้วลวดหนามของเก่านะฮะคุณผู้ชมครับ มันไม่ใช่รั้วลวดหนามที่เราล้อมเอาไว้แต่เดิมนะครับ มันเป็นของใหม่นะครับ ที่ไปล้อมวันนี้ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมีคณะผู้ตรวจการของจังหวัดสระแก้วนะครับเขาจะไปดูพื้นที่ของชาวบ้านน่ะ ที่ชาวบ้านบอกว่าโดนเขมรมันยึดไปเนี่ยเข้าไปสำรวจในพื้นที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยจึงสั่งให้ทหารเนี่ยไปล้อมรั้วใหม่ วางแนวรั้วใหม่ เพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งหรือว่ารักษาความปลอดภัย นะก็คือวางแนวป้องกันเพราะมีผู้ตรวจการเข้าไปสำรวจที่ดินของชาวบ้านเป็นรั้วใหม่นะครับก็อย่างที่คลิปเขมรมันบอกเอ้ยเว้ย ล้อมรั้วทั้งวันทั้งคืนเลยลุกเข้ามาตลอดเวลา มันกองทัพภาคที่หนึ่งบอกว่าเขมรมันเข้าใจผิด นึกว่าเราเนี่ยจะไปล้อมรั้วกินพื้นที่เข้าไปเพิ่มเติม เราไม่ได้กินพื้นที่เราแค่ไปล้อมชั่วคราวเดี๋ยวรอชาวบ้านคณะนักข่าวอะไรเข้าไปตรวจสอบพื้นที่เสร็จก่อน แล้วเขาก็จะรื้อถอนให้แต่พอเขมรมันเห็นแล้วเนี่ยนะครับมันก็ไม่พอใจ มันก็เลยเข้ามาเย้ยวเย้ยวเย้ยวนะครับโดยที่ทหารเนี่ยก็เอาชาวบ้านเป็นโล่กำบัง มีทั้งเด็กมีคนแก่พิกลพิการนะครับก็มากันครบโอเคนะฮะเข้าใจตรงนี้ก่อนที่มาที่ไปมันเป็นแบบนั้นไม่ใช่รั้วเก่าแต่เป็นรั้วใหม่ ที่วางกั้นเพื่อความปลอดภัยให้กับผู้ตรวจการของจังหวัดสระแก้ว ลงไปดูที่ดินนะฮะ เสร็จแล้วพอพูดจาทำความเข้าใจก็ถอยออกมาละเพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งทหารจะไปกระทบกระทั่งกับชาวบ้าน นะกับพลเรือนกับคนแก่กับเด็กเนี่ยมันก็ดูไม่งามคุณผู้ชม ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียเปรียบมันอ่ะเพราะมันเอาเด็กเอาคนแก่เอาชาวบ้านเนี่ยเป็นโล่กำบังเข้าใจป่ะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยต้องจำใจถอยออกมาก่อนนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เข้าทางเขมรเพราะเขมรเนี่ยมันทำวิธีการสกปรกได้ทุกรูปแบบเอาชาวบ้านชาวช่องเนี่ยนะครับเข้ามา อยู่แนวหน้าส่วนทหารเขมรเนี่ยก็มีการถอดเสื้อนะ ทำเป็นเหมือนกับทหารแฝงตัวเข้ามานอกเครื่องแบบ พอสถานการณ์เนี่ยมันอึมครึมอ่ะมันก็เหมือนกับเว้ยเราก็ทำอะไรแม่งไม่ได้เว้ย ล่าสุดครับได้รับการแจ้งข่าวนะครับเมื่อสักครู่ดูข่าวจากทางอมรินทร์นะ เขาบอกว่าเจ๊เอ๋เจ้าหนี้สายโหดอ่ะ เจ๊เอ๋เจ้าหนี้สายโหดออกมาประกาศ จะเดินทางไปที่บ้านหนองจานวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เห็นบอกว่าจะเชิญชวน ประชาชนคนไทยเนี่ย ไปด้วยนะ ใครจะไปกับเจ๊เอ๋อะ เจ๊เอ๋แกบอกว่าถ้าทหารจัดการมันไม่ได้ คนไทยก็ต้องไปจัดการกันเอง แต่เจ๊เอ๋ก็ไม่ได้บอกนะว่าจะจัดการยังไง เจ๊เอ๋จะไปนั่งกินหมูกระทะหรือเปล่าเจ๊ว่าเจ๊เอ๋เขาทำกับข้าวเก่ง ถ้าเจ๊เอ๋ทำหมูกระทะนี่นะกลิ่นหมูกระทะมันจะหอมนะเจ๊ นะเจ๊เอ๋ไปทำกับข้าวตามแนวชายแดนน่ะ กลิ่นกับข้าวเนี่ยมันจะหอมนะ มันจะหอมเอากับข้าวที่มันกลิ่นแบบโชยๆอ่ะ เอาพัดลมดีๆไปเป่าอ่ะมันจะหอมมากเลยนะเจ๊เอ๋ นะ คือไม่รู้ว่าเจ๊เอ๋แกจะไปทำอะไรเพราะที่ผ่านมาผมก็เห็นเจ๊เอ๋แกไปทำกับข้าวไง นะไปทำกับข้าวที่ ตาเมืองทมอะไรพวกนี้พนมดงรงดงรักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันพรุ่งนี้เจ๊เอ๋จะไปก็ไม่รู้นะครับว่า ทหารจะให้เจ๊เอ๋เนี่ยเข้าไปถึงแนวรั้วหรือเปล่า เพราะเอาจริงๆมันก็เป็นพื้นที่ที่อันตรายนะครับเพราะว่าเขมรเนี่ยไว้ใจไม่ได้ทั้งเรื่องของปืนผาหน้าไม้โดยเฉพาะทุ่นระเบิดนะครับเจ๊เอ๋แกบอกใครจะไปกับแกหรือเปล่าล่ะสระแก้วก็ถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ย ก็น่าจะขับรถไปไม่ไกลมากนะครับ สระแก้วนะ ที่อำเภอโคกสูงนะ อำเภอโคกสูงเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ที่เดียวอะก็คือที่บ้านหนองจาน เขมรมันก็มาทุกวันนะจริงๆไปก็ คือฝั่งเขมรเนี่ยมันก็เกณฑ์คนมาตลอดนะถ้าผมดูข่าวเนี่ยตลอดหลายวันนะฝั่งเขมรมันก็เกณฑ์คนมาตลอดมันก็มาแหกปากด่า นะแต่ว่าฝั่งไทยไม่มีคนไทยไปไง ชาวบ้าน <clears throat> ที่หนองจานเนี่ยเขาไม่ได้ไป โวยวายอยู่ที่แนวรั้วเหมือนกับทางฝั่งเขมร ฝั่งเขมรมันก็มาเย้ยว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 กันมีทั้งลูกเด็กเล็กแดงมีทั้งพระมีทั้งอะไรต่างๆนานานะครับ นะก็ไม่แน่ใจนะว่ายุทธวิธีแบบเจ๊เอ๋เนี่ย ถ้าจะเข้าไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวบ้างที่แนวรั้วเนี่ยเพื่อเป็นการตอบโต้อย่างมีมนุษยธรรมแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นยังไง <laughs> ก็ คงดุเดือดดุดันตามสไตล์เจ๊เอ๋นะครับเพราะว่าตอนนี้เจ๊เอ๋ไปก็จะไปเจอกับทีมผู้สื่อข่าวหลายสำนักหลายช่องนะครับเขาก็ยังคงปักหลักเอารายงานข่าวเป็นหลักเลยนะที่บ้านหนองจานเพราะสถานการณ์นั้นอ่อนไหว ชาวบ้านเองก็จริงๆชาวบ้านเขาโดนไล่นะชาวบ้านบางครอบครัวโดนอุ้มฆ่าด้วยนะ มานานหลายสิบปีละแต่ว่ารัฐบาลกองทัพภาคที่1ทุกยุคทุกสมัย หลายสิบปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้ดำเนินการนโยบายทางด้านการทหารที่เด็ดขาดนะครับก็เลยทำให้คนเขมรเนี่ยมันได้ใจ เจ๊เอ๋ก็เลยบอกว่าเมื่อทหารทำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเจ๊เอ๋ก็ไปเอง แกจะไปกับใครล่ะคุณผู้ชมนะครับ นี่คือ สิ่งที่มีคนบอกว่าแม่ลีน่าไปด้วย <laughs> เดี๋ยวก็เป็นศูนย์รวมพลังของ อินฟลูเหรออินฟลูเขมรปะทะอินฟลูไทยอย่างเงี้ยเหรอ แต่ข้ามแนวรั้วไปหากันไม่ได้นะอันนั้นตบกันแน่นะครับ คือถ้าข้ามแนวรั้วไปหากันเนี่ยอันนั้นตบตีกันแน่ดูทรงเนี่ย นะ ไม่ให้คือทหารคือไม่รู้ว่าทหารเขาจะอนุญาตให้เข้าไปถึงแนวรั้วในขนาดไหน ถ้าสองฝั่งข้ามไปหากันนะโอ้โหคุณผู้ชมครับผมว่าตบตีกันแน่เลยนะครับ เขาก็คงไม่ยอมให้มันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นมั้งครับ มีคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าอยากจะให้ใช้แก๊สน้ำตา มันก็ ลำบากนะเพราะอีกฝั่งหนึ่งมันก็เล่นแบบว่าเอาเด็กเอาผู้หญิงเอาคนแก่เอาคนพิการมา จะไปทำอะไรแบบนั้นมันก็ลำบากอ่ะเข้าใจปะ นะเดี๋ยวก็บีบน้ำตาเล่นละครตอแหลไปฟ้องชาวโลก ประเทศไทยก็เสียเปรียบนะครับ ส่วน เมื่อสักครู่แถมอีกข่าวนะวันนี้มาสรุปสั้นๆเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกองทัพไอ้ รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเพิ่งลงนาม ที่สวีเดนนะจัดซื้อกริปเพน4ลำเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะตอบโต้ข่าว fake news ของเขมร กับพวกไม่รู้4รู้8ของเขมรที่บอกว่าสวีเดนเนี่ยจะไม่ขายไทยมันปล่อยข่าวโจมตีอ่ะบอกว่าสวีเดนจะไม่ขายกริปเพนในไทย สรุปก็คือสวีเดนเขาเดินหน้าขายเหมือนเดิมนะครับ ไอ้ข่าวปลอมข่าวมั่วเนี่ยนะขยันทำกันจังส่วนไอ้ข่าวจริงเนี่ยก็ไม่อยากจะเชื่อกันที่บอกว่าไทยยึดภูมะเขือแม่งก็ไม่เชื่อไทยยึดปราสาทตาเมืองธมแม่งก็ไม่เชื่อนะครับไปนำเสนอบิดเบือนกล่าวหาใส่ร้ายคนเขมรแม่งก็ยิ่งฉลาดกันอยู่ก็เชื่อตามที่สื่อเขมรเชื่อตามที่ฮุนเซนมันหลอกลวงนะครับ นะตอนนี้สื่อต่างประเทศก็นำเสนอหมดแล้วไทยเซ็นอนุมัติซื้อกริปเพนชุดใหม่อีก4ลำนะ อีก4ลำจากประเทศสวีเดนมีภาพข่าวเซ็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นการเพิ่ม เขี้ยวเล็บนะเพิ่มแสนยานุภาพให้กับการสู้รบของประเทศไทยชาตินี้แม่งก็คงไม่ได้รบกับประเทศอื่นแล้ววะก็คงได้รบแต่กับเขมรนี่แหละนะครับเพราะวันนี้ท่านแม่ทัพภาค2นะครับท่านไปบรรยายที่ เกษตรศาสตร์เนี่ยนะครับท่านก็พูดชัด ว่าเราอยู่กับลาวก็ไม่เห็นมีปัญหาอยู่กับพม่าก็ไม่มีปัญหาอยู่กับ มาเลเซีย ก็ไม่มีปัญหาแม่งก็มีปัญหาอยู่กับประเทศเดียวนี่แหละก็คือประเทศเขมรเพราะไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับมันหาเรื่องไทยเพื่อปลุกคะแนนความนิยมมันไง เท่านั้นแหละ วันดีคืนดีจะเอาปราสาทพระวิหารแม่งก็ไปฟ้องศาลโลกปี 2505 ไอ้ห่าผ่านมา50กว่าปี ไม่เคยพูดถึงปราสาทตาควายตาเมืองธมปราสาท อันนู่นนี่นั่นเลยอยู่ๆนึกอยากจะพูดก็พูดขึ้นมาเพราะอยากจะปลุกกระแสความนิยมทางการเมืองในประเทศเพราะไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยมันอ่อนนะความนิยมทางการเมืองมันตกต่ำก็เลยปลุกระดมขึ้นมาคนเขมรก็ยิ่ง แม่งก็ยิ่งเชื่อฮุนเซนง่ายๆอีกไม่อยากบอกว่าโง่นะคือไอ้ฮุนเซนวันนี้สื่ออังกฤษอ่ะเขานำเสนอข่าวอ่ะมันรวย 140,000 ล้านบาทอ่ะมึงได้ยินยังคนเขมร ไอ้ฮุนเซนมีเงินเดือน 40,000 บาทนะโดยรวมอ่ะเงินเดือนฮุนเซน 40,000 บาทแต่ทรัพย์สินมัน 140,000 ล้านบาทคนเขมรทหารเขมรก็ตามสภาพก็ยากจน นะแม่ทัพภาค2ก็สั่งลูกน้องไปแล้วบอกว่าหลังจากนี้ถ้าไอ้หน่วย BHQ เข้ามาลุกล้ำเข้ามาแอบวางทุ่นระเบิดอีกก็ยิงตอบโต้ได้เลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องถามอ่ะเดี๋ยวมันไม่ทันการ คือถ้ามึงล้ำเข้ามายิงเลย นะครับ ท่านแม่ทัพภาค2ก็ประกาศออกมาอย่างเด็ดขาดแล้วท่านก็ย้ำแล้วนะวันนี้อีกรอบนึงว่าท่านไม่เล่นการเมือง ฝากบอกไปถึงคนชวนขอบคุณแต่ไม่เล่นไม่ถนัดเล่นการเมืองถนัดแต่ปกป้องประเทศไทยเกษียณอายุราชการไปแล้วก็จริงแต่จะไม่เกษียณจากความเป็นคนไทย นี่คือข่าวสาร ล่าสุดนะครับวันพรุ่งนี้ก็รอดูที่บ้านหนองจานเอารอดูเจ๊เอ๋นะฮะแกจะไปทำอะไรอ่ะ นะผมว่าไปทำหมูกระทะร้อนๆเนี่ยนะให้มันหอมๆเนี่ย นั่งกินกันนะครับผมก็ว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ โอเคนะ นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดส่วนสาวเขมรนะที่ออกมาแหกปากพูดก็เรียกมันไปเลยผมขี้เกียจจำชื่อละแม่งแต่ละตัวชื่อเรียกยากชิบหายเลยบางตัวชื่อวันมรณาเลิฟลิยาซวยสเรงเฮงเฮียอะไรไม่รู้แพนโมนิกงโมนิก้ามึงตั้งชื่อมันจำง่ายๆหน่อยไม่ได้เหรอนะมึงเป็นหาอะไร ตั้งชื่อก็เรียกยากจำยากเว้ย งั้นกูเอาอย่างนี้เลยแล้วกัน อีสาวเขมรอีก2ตัวที่ออกมาพร่ำที่ออกมาพูดอ่ะ ก็เรียกไอ้มาลี2กับมาลี3ไปเลยแล้วกัน ง่ายดี อีตัวแรกเนี่ยพลโทเรียกมาลี1อีคนที่2ออกมาเรียกมาลี2นะอีกคนหนึ่งก็เรียกมาลี3ง่ายดีมาลีกันทั้งประเทศอะมึงอะนะ ไม่ต้องไปเรียกโอ้โหชื่อแม่งชื่ออะไรวันมรณาอ่านไปแม่งก็เป็นอัปมงคลเว้ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกมาลีทุกตัวเลยจบข่าว นะครับ เพราะเห็นข้อมูลที่ออกมาพูดละ พูดจาเลอะเทอะพูดจาไม่มีเหตุมีผลพูดจาแม่งไม่มีข้อมูลสักแต่จะด่าอย่างเดียว ด่าก็ด่าไปผิดถูกๆนะด่ามั่วๆเหมือนไอ้ผู้หญิง fake news อะนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้นะ ส่วนไอ้บอยก็ช่วงนี้ก็เลียฮุนเซนด่าไทยอย่างเดียวอยู่เป็นไอ้ฮากลัวเป็นเหมือนกับอีมรณาไง ส่วนไอ้นักข่าวเนี่ยไอ้นักข่าวเขมรกูว่ามึงไม่รอดแล้วล่ะ กูไปเช็คข้อมูลล่าสุดมาละกูบอกกูให้โอกาสมึงแต่ที่แล้วกูบอกให้มึงติดต่อมา ฮะ กูบอกให้มึงติดต่อมาหากูเนี่ยไอ้นักข่าวเขมรน่ะที่โดนปลดอ่ะ มึงก็ไม่ติดต่อมากูว่ามึงเรียบร้อยแล้ว เพราะล่าสุดเนี่ยเขมรมันปล่อย fake news นะ เขมรมันปล่อย fake news กำลังจะยัดข้อหามึงว่าเป็นสายลับไทย มันเอารูปไปตัดต่อนะว่าที่แขนเสื้อมึงอ่ะ มีลายธงชาติไทย แขนเสื้อของไอ้นักข่าวเขมรน่ะมีลายธงชาติไทย มันไปใส่ความมึงแล้วว่ามึงเป็นสายลับนักข่าวไทย ไอ้หานี่ขนาดยังไม่ได้มาทำงานเลยนะเนี่ย โดนกล่าวหาว่าเป็นสายลับละกูว่ามึงไม่รอดละเพราะว่ากูดูทรงของไอ้วันมรณามจะเป็นเงี้ย คืออันดับแรกก่อนมึงจะโดนสักอย่างหนึ่งก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยข้อหาต่างๆเนี่ยมันจะตามมา ตอนนี้ไอ้นักข่าวเขมรเนี่ยนะมันกำลังถูกตั้งข้อสงสัยนะ ว่ามันเป็นสายลับของไทยแล้วนะคุณผู้ชม มึงรู้หรือเปล่าเขากะจะล่อมึงแล้วนะนั่นน่ะ นะเขากะจะล่อมึงแล้วนะกูให้โอกาสมึงแล้วตั้งแต่ไออาทิตย์ก่อนน่ะบอกให้ติดต่อหากู นะกูจะเอามาเป็นนักข่าวสำนักข่าวขากถุยเนี่ย เป็นนักข่าวประเดิมคนแรกเลยสำนักข่าวขากถุย สำนักข่าวขากถุยประจำบ้านหนองจาน นะรายงานคลิปอย่างเดียว นะแอบถ่ายคลิปซุ่มถ่ายคลิปส่งมา แล้วก็เสือกเงียบนะไม่กล้าเห็นหรือยัง ไอ้ฮุนเซนไอ้คนเขมรมันจะทำมันกับมึงน่ะนะมันกำลังจะเล่นมึงแล้วนะ มันกำลังจะเล่นมึงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันผมค่อยอัปเดตข่าวว่ามันมีข้อมูลมาละ นะแต่ว่ามันไลฟ์สดมือถือเนี่ยข้อมูลไม่ได้อยู่ในมือ นะครับ มีคุณผู้ชมขอถุยหน่อย อย่าไปถุยบ่อยเลยคุณผู้ชมนะนานๆทีของดีนานๆครั้ง นะครับ วันนี้ feeling ไม่ได้ ปกติถุยเนี่ยก็คือถุยตาม feeling เลยนะถุยตามอารมณ์ ถ้าอารมณ์ยังไม่ถึงก็ไม่ถุย นะครับ นะ ส่วนไอ้แพนด้าไอ้แวนด้าไอ้แพนด้าก็เงียบปากไปละ โดนโคคาโคล่าเขา ถอนออกนะปากดีจัด แล้วเขมรแม่งก็สันดานไม่ดีอีก จะไปก๊อปปี้โคคาโคล่าเขาชื่อแคมโบเดียโคล่าแม่งขวดก็เหมือนเขาสีก็เหมือนเขาตัวอักษรก็เหมือนเขาเอาเข้าไป โอเคนะคุณผู้ชม วันนี้หอมปากหอมคอ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบเจอกันใหม่นะช่วงท้ายของรายการนะครับหากชื่นชอบผมก็อุดหนุนแหนมได้นะ สั่งแหนมเข้ามาได้นะครับทั้งกล่องข้อความทั้ง inbox ทั้ง ลิงก์ไลน์ทั้งอะไรแบบนี้เพียง
สุดยอดแหนมยุคนชุดละ150 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับนี่การันตีความอร่อยนะครับขายมา 3-4 ปีนะครับคุณผู้ชมชื่นชอบเป็นอย่างมากปัจจุบันนี้เรากำลังซุ่มนะครับทำโรงงานขนาดย่อมๆนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพแหนมขึ้นไปอีกนะครับ1ชุดมี10 ชิ้นอร่อยมากของดีมากคุณผู้ชมหลายท่านชื่นชมมาเป็นแหนมหรือว่าจีนส้มสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับเนื้อหมูหนังหมูพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับของชุมชนของท้องถิ่นนะครับที่เรากล้าการันตีนะครับอร่อยแท้แน่นอนนะครับมีคุณผู้ชมเนี่ยเป็น FC แล้วนะครับสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องใครไม่เคยทานเนี่ยลองทานดูนะครับสดใหม่ผลิตสดใหม่อร่อยมากคุณผู้ชมครับอยากให้ลองกินกันจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงนะครับเพราะมันสุดยอดจริงๆสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นจีนส้มทำสดใหม่อร่อยแน่ผมการันตีว่าอร่อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินมานะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาอย่าลืมครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยครับ